น้ำผลไม้ที่ฟังดูเหมือนจะสุขภาพดีนะครับ มีปริมาณน้ำตาลต่อ 1 ลิตรเนี่ยสูงกว่าน้ำอัดลมอีกครับ มาเจอทีเด็ดของผมเลยครับ ในนมเปรี้ยว 1 ลิตรนะครับ มีน้ำตาลสูงถึง 150 กรัมด้วยกันครับ หรือถ้าเทียบกับน้ำอัดลมเนี่ยเกือบ 2 เท่าเลยครับผม กินน้ำตาลเยอะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศไหมอันนี้จริงครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EP แรกของหมอตรวจอาหารกับผมหมอตั้มครับผม หมอตรวจอาหารนะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่ผมเนี่ยจะมาย่อยความรู้เกี่ยวกับอาหาร และก็สุขภาพมาให้ทุกคนได้ทราบกันนะครับ สามารถดูได้หลังอาหาร3เวลาเลยครับ ใน EP นะครับเราจะพาไปตรวจอะไรที่ใกล้ตัวก่อนครับ นั่นก็คือน้ำตาลนั่นเองครับโดยวันนี้นะครับผมเตรียมเครื่องดื่มมาทั้งหมด 5 ประเภทด้วยกันครับเดี๋ยวเราจะไปตรวจกันว่าในแต่ละอย่างเนี่ยมีน้ำตาลซ่อนอยู่เท่าไหร่ครับ จะบอกเลยนะครับว่ามันเยอะจนคุณเนี่ยคาดไม่ถึงแน่นอนครับ อย่างแรกเลยครับ นี่เลย น้ำอัดลมครับผม จะบอกว่ารสชาติเนี่ยทั้งหวานทั้งซ่านะครับ ดื่มแล้วสดชื่นสุดๆไปเลยครับ บางคนเนี่ยถึงกับขั้นติดกันเลยนะครับ วันนี้ผมนำมาเป็นสูตร original ขนาด 1 ลิตรครับผม ปริมาณน้ำตาลต่อ 1 ลิตรเนี่ยสูงถึง 80 กรัมกันเลยนะครับ โดยสามารถแบ่งทานได้ถึง 5 ครั้งครับ ครั้งหนึ่งเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลถึง 16 กรัมครับ ฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยผมว่าหลายๆ คนน่าจะมองภาพไม่ออกนะครับ ว่าน้ำตาล 80 กรัมเนี่ยมันเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับ วันนี้ผมนำตาชั่งดิจิตอลมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้ำตาลในน้ำอัดลมขวดลิตรเนี่ยมีเยอะเท่าไหร่ครับ เริ่มจาก 1 ช้อนนะครับ 2 ช้อนก็ยังไม่ถึงนะฮะ นี่ครับ ปริมาณน้ำตาลในน้ำอัดลมขวดลิตรนะครับ เท่านี้เลยครับผม หลายคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ เวลาชงกาแฟหรือว่าชงโกโก้อยู่บ้านอาจจะใช้น้ำตาลเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ แพทย์เขาแนะนำให้ทานปริมาณน้ำตาลเนี่ยไม่เกิน 24 กรัมต่อวันเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทานน้ำอัดลม 1 ขวดลิตรเนี่ยใช้โควต้าน้ำตาลไปถึง 3-4 วันกันเลยทีเดียวครับ นอกจากปริมาณน้ำตาลที่สูงแล้วนะครับ น้ำอัดลมบางชนิดเนี่ยยังมีแร่ฟอสเฟตสูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งจะนำมาสู่โรคกระดูกพรุนในอนาคตได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกินน้ำอัดลมทุกวันเนี่ยนอกจากจะเป็นเบาหวานแล้วเนี่ยโตไปกระดูกเปราะด้วยนะครับ เครื่องดื่มลำดับถัดไปนะครับ นี่เลยครับ น้ำผลไม้ครับผม จากชื่อเนี่ย ฟังดูสุขภาพดีมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำผลไม้กล่องแบบนี้นะครับ นอกจากน้ำผลไม้ตามปกติที่คั้นออกมาแล้วเนี่ยเขายังเติมน้ำตาลเข้าไปอีกนะครับ ผมนำมาเป็นน้ำลิ้นจี่กล่องครับ ตอน1หน่วยบริโภคเนี่ยมีน้ำตาลสูงถึง 31 กรัมด้วยกันนะครับ ถ้าเกิดกินทั้งกล่องนะครับ มีปริมาณน้ำตาลสูงถึง 155 กรัมด้วยกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าน้ำตาล 155 กรัมเนี่ยจะเยอะแค่ไหนครับนี่ครับเราเริ่มต้นที่เท่ากับน้ำอัดลมเมื่อกี้นะครับ80 กรัมครับ นี่เราจะเติมให้ถึง 155 กรัมเลยนะฮะ นี่ครับน้ำตาล 155 กรัมครับเยอะขนาดนี้เลยนะครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าน้ำผลไม้ที่ฟังดูเหมือนจะสุขภาพดีนะครับมีปริมาณน้ำตาลต่อ 1 ลิตรเนี่ย สูงกว่าน้ำอัดลมอีกครับซึ่งจะบอกว่าน้ำผลไม้แต่ละชนิดนะครับมีปริมาณน้ำตาลที่ไม่เท่ากันครับใครทานน้ำผลไม้อะไรเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูข้างกล่องของแต่ละกล่องได้เลยนะครับว่ามีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยติดทานน้ำผลไม้กล่องนะครับผมแนะนำว่าทานเป็นแบบคั้นสดหรือว่าทานเป็นลูกน่าจะดีกว่านะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าอันนี้มันเป็นน้ำตาลจากผลไม้กินไปก็ไม่น่าจะอ้วนใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำตาลจากผลไม้เนี่ยมีทั้งกลูโคสแล้วก็ฟรุกโตสนะครับซึ่งน้ำตาลทั้งคู่เนี่ยกินแล้วอ้วนได้เช่นเดียวกันครับแล้วสุดท้ายเนี่ยถ้ากินในปริมาณสูงๆเนี่ยก็นำไปสู่โรคเบาหวานได้เช่นเดียวกันครับ เครื่องดื่มลำดับถัดไปนะครับ นี่เลยครับนมครับผม ซึ่งนมนะครับทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีปริมาณแคลเซียมสูงโปรตีนสูงนะครับจริงๆแล้วเนี่ยในนมจืดเนี่ยก็มีน้ำตาลเช่นเดียวกันนะครับจะเรียกว่าเป็นน้ำตาลแลคโตสครับผม ผมว่าใครๆที่แพ้แลคโตสหรือว่า lactose intolerant ต้องรู้จักกันอยู่แล้วนะครับในนมจืดปริมาณ200 ซีซีนะครับมีน้ำตาลแลคโตสประมาณ9กรัมครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยกินนมจืดก็อาจจะไม่ได้ชอบรสชาติมากนะครับนี่เลยครับ ก็เลยหันมาทานเป็นนมช็อกโกแลตแทนครับในนมช็อกโกแลตขวดนี้เนี่ยปริมาณ830 ซีซีนะครับมีน้ำตาลสูงถึง76 กรัมด้วยกันครับนมช็อกโกแลตเนี่ยฟังดูแล้วอาจจะน้อยกว่าน้ำอัดลมแล้วก็น้ำผลไม้นะครับมาเจอทีเด็ดของผมเลยครับนี่ครับ นมเปรี้ยวครับนมเปรี้ยวปริมาณ400 ซีซีนะครับมีปริมาณน้ำตาลสูงถึง60 กรัมด้วยกันครับฟังดูแล้วโอ้ก็ไม่เยอะนะครับเมื่อกี้หน่วยต้อง80 กรัมจะบอกว่า แค่400 ซีซีนะครับเดี๋ยวผมมาเทียบน้ำหนักต่อน้ำหนักกันเลยครับว่าในปริมาณ1ลิตรเนี่ยมีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่ครับ นี่ครับ ปริมาณน้ำตาลทั้งหมดในนมเปรี้ยว1ลิตรนะครับมีน้ำตาลสูงถึง150 กรัมด้วยกันครับโอ้โห สูงพอๆกับน้ำผลไม้เลยนะครับหรือถ้าเทียบกับน้ำอัดลมเนี่ยเกือบ2เท่าเลยครับผม ซึ่งเอาจริงๆนะครับดูมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยก็จะค้นพบว่าในนมที่ปรุงรสชาติเช่นนมช็อกโกแลตหรือนมเปรี้ยวเนี่ยนะครับมีน้ำตาลสูงมากๆเลยนะครับถ้าทานเยอะๆเนี่ยก็เป็นโรคอ้วนหรือโรคเบาหวานได้เช่นเดียวกันครับแนะนำว่าถ้าเกิดจะทานเป็นนมนะครับเป็นนมจืดดีที่สุดครับเครื่องดื่มลำดับถัดไปนะครับเกลือแร่ครับผม ฟังดูก็น่าจะมีแค่น้ำกับเกลือใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยในน้ำเกลือแร่นะครับมีน้ำตาลผสมอยู่ด้วยครับอย่างขวดนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำตาลสูงถึง24 กรัมด้วยกันนะครับทุกคนก็น่าจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมน้ำเกลือแร่ต้องใส่น้ำตาลด้วยนะครับในความเป็นจริงเนี่ยน้ำเกลือแร่ต้องมีน้ำตาลเพื่อช่วยในการดูดซึมครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายมาอย่างหนักแล้วต้องการเกลือแร่อย่างฉับพลันนะครับการเติมน้ำตาลเข้าไปเนี่ยจะช่วยในการดูดซึมเกลือแร่ได้ดีขึ้นครับพอฟังมาถึงจุดนี้เนี่ยก็ต้องสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าแล้วเรากินในสถานการณ์ไหนได้บ้างนะครับสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็น weight training หรือว่า cardio เบาๆไม่เกิน 30-45 นาทีนะครับเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับเพราะว่าปริมาณน้ำตาลเนี่ยก็ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวแต่สำหรับคนที่วิ่ง cardio เป็นระยะเวลานานๆนะครับเช่นวิ่งมินิมาราธอนไปจนถึงมาราธอนเนี่ยเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยก็จะช่วยให้การออกกำลังกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็ช่วยเติมเกลือแร่ให้กับร่างกายให้เหมาะสมด้วยครับแต่สำหรับคนที่ทำงานปกติโดยที่ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยเนี่ย ผมว่าเครื่องดื่มเกลือแร่อาจจะไม่จำเป็นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำตาล 24 กรัมในเครื่องดื่มเกลือแร่เนี่ยเยอะแค่ไหนครับ นี่ครับ น้ำตาล 24 กรัมในเครื่องดื่มเกลือแร่ 1 ขวดนะครับอาจจะดูไม่ได้เยอะมากนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเท่ากับปริมาณโควต้าน้ำตาลของแต่ละคนต่อ 1 วันครับ ทำไมคนถึงชอบกินน้ำตาลเนี่ยก็ต้องย้อนกลับไปว่าแหล่งพลังงานหลักของร่างกายเราเนี่ยคือน้ำตาลนะครับแหล่งพลังงานสำรองนั่นก็คือไขมันกับโปรตีนครับนั่นก็เลยทำให้ร่างกายเนี่ยเวลาขาดพลังงานหรือต้องการพลังงานนำไปใช้เนี่ยมักจะมองหาจากน้ำตาลเป็นอย่างแรกครับคนก็เลยมักจะนิยมติดรสชาติหวานหรือว่าชอบทานน้ำตาลเวลาเหนื่อยๆครับผม เครื่องดื่มลำดับถัดไปนะครับถือว่าเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของคนไทยเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือนี่ครับ ชาเขียวครับผมจะบอกว่าชาเขียวเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพมานานแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระกับเรื่องของการลดการดูดซึมไขมันนะครับสำหรับคนที่ลดความอ้วนหรือลดน้ำหนักอยู่นะครับน่าจะดื่มชาเขียวเป็นประจำแน่นอนครับแต่จะบอกว่าชาเขียวที่ขายกันในท้องตลาดเนี่ยมีน้ำตาลซ่อนอยู่เยอะพอสมควรนะครับอย่างขวดนี้ครับชาเขียวสูตร original นะครับขนาด 420 ซีซีเนี่ยมีน้ำตาลสูงถึง 11 กรัมด้วยกันครับ กับอีกสูตรหนึ่งครับอันนี้เรียกได้ว่าสูตรฮอตฮิตเลยนะครับนอกจากความหวานสดชื่นแล้วเนี่ยยังมีความหอมอีกนะครับนั่นก็คือสูตรน้ำผึ้งมะนาวครับปริมาณ 420 ซีซีนะครับมีน้ำตาลสูงถึง 34 กรัมด้วยกันครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าน้ำตาล 34 กรัมเนี่ยเยอะแค่ไหนครับนี่ครับ นี่ครับน้ำตาล 34 กรัมในสูตรน้ำผึ้งมะนาวนะครับ แค่นี้ก็เกินโควต้าต่อวันแล้วนะครับจะบอกว่าแทนที่จะได้ลดปริมาณไขมันในอาหารเนี่ยกลับได้น้ำตาลเข้าไปแทนนะครับปริมาณแคลอรี่เนี่ยพอๆเดิมแน่นอนครับหรือบางทีเนี่ยสูงกว่าด้วยนะฮะ
กินน้ำตาลทำให้เป็นสิวจริงไหมครับพี่หมอ
โดยปกตินะครับสิวเนี่ยเกิดจาก2สาเหตุหลักๆครับนั่นก็คือในส่วนของความสะอาดนะครับกับอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของฮอร์โมนเพศครับทางนั้นเนี่ยในปริมาณน้ำตาลเนี่ยในงานวิจัยยังไม่ได้มีผลชัดเจนนะครับว่าเกี่ยวข้องกับสิวโดยตรงครับ
กินน้ำตาลเยอะจะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศจริงไหมครับ
กินน้ำตาลเยอะทำให้เสื่อมสมรรถภาพทางเพศไหมอันนี้จริงครับจะเล่าให้ฟังว่าพอกินน้ำตาลในปริมาณมากๆเนี่ยบางคนเนี่ยกินไปจนถึงภาวะเบาหวานนะครับพอเป็นเบาหวานระยะนานๆเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดต่างๆเนี่ยเปราะแตกง่ายแล้วก็บางเส้นเนี่ยจะมีอาการอุดตันครับซึ่งการแข็งตัวของอวัยวะเพศนะครับจำเป็นต้องใช้หลอดเลือดที่แข็งแรงครับพอหลอดเลือดมันเริ่มไม่แข็งแรงเนี่ยก็จะทำให้การแข็งตัวของอวัยวะเพศเนี่ยเกิดขึ้นได้อย่างไม่ปกติครับวิธีการรักษานะครับมีได้หลายวิธีครับอย่างแรกก็คือยาขยายหลอดเลือดครับหรืออย่างที่2คือเป็นการอัลตราซาวด์เพื่อกระตุ้นให้เส้นเลือดเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นครับ
กินน้ำตาลในปริมาณที่มากเนี่ยทำให้ฟันผุจริงไหมครับพี่หมอ
กินน้ำตาลปริมาณมากทำให้ฟันผุได้นะครับถ้าเกิดว่ารักษาความสะอาดไม่ดีครับเนื่องจากว่าแบคทีเรียในช่องปากเนี่ยจะใช้น้ำตาลเป็นพลังงานนะครับหลังจากใช้น้ำตาลไปแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนออกมาเป็นกรดแล้วกรดตัวนี้ครับจะกัดกร่อนเนื้อฟันทำให้เกิดเป็นฟันผุตามมาได้ครับ
แล้วการที่เรากินของหวานนะครับมันทำให้เราอารมณ์ดีขึ้นไหมครับ
อันนี้ต้องเล่ากลับไปก่อนนะครับว่าภาวะที่เราขาดน้ำตาลเนี่ยจะทำให้เราอารมณ์ไม่ดีครับเนื่องจากว่าเวลาเราขาดน้ำตาลมากๆเนี่ยจะมีฮอร์โมนหลายๆตัวเนี่ยหลั่งมามากกว่าปกติครับอาทิเช่นฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนอะดรีนาลีนต่างๆนะครับฮอร์โมนพวกนี้เนี่ยจะส่งผลให้เราเนี่ยเป็นคนโมโหง่ายหรือก็อารมณ์เสียง่ายนะครับพอเราทานน้ำตาลเข้าไปเนี่ยปริมาณฮอร์โมนเหล่านี้ก็จะลดลงไปเองครับก็จะทำให้อารมณ์เนี่ยค่อยๆดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นกลับมาตอบคำถามว่ากินน้ำตาลทำให้อารมณ์ดีขึ้นไหมถ้าเกิดอารมณ์กลางๆอยู่แล้วก็อาจจะไม่นะครับแต่ถ้าเกิดตอนนั้นกำลังโมโหหิวอยู่เนี่ยอันนั้นอาจจะช่วยครับ
น้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยครับมันหวานได้ยังไงลดความอ้วนได้จริงไหมและอันตรายหรือเปล่าครับพี่หมอ
จะบอกว่าน้ำอัดลมไร้น้ำตาลเนี่ยเขาใช้สารให้ความหวานแทนน้ำตาลเข้ามาช่วยครับทำให้เวลาดื่มเนี่ยไม่ได้ปริมาณน้ำตาลเข้าไปในเลือดเลยนะครับแต่ว่าได้ความหวานปกติคราวนี้คำถามถัดมาเลยก็คือทานสิ่งเหล่านี้เนี่ยอันตรายไหมนะครับในงานวิจัยยังมีการถกเถียงกันนะครับว่าสามารถทำให้เกิดมะเร็งได้หรือทำให้สมดุลแบคทีเรียในลำไส้เนี่ยผิดปกติไปแต่ถ้าถามความคิดเห็นจากผมเนี่ยถ้าเกิดคนที่ติดน้ำอัดลมมากๆเนี่ยการกินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแทนเนี่ยยังมีประโยชน์มากกว่ากินน้ำตาลครับผมสำหรับหมอตรวจอาหาร EP แรกนะครับเราคุยกันเรื่องน้ำตาลครับจริงๆน้ำตาลเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับแต่จริงๆแล้วเราควรที่จะกินในปริมาณที่เหมาะสมนะครับแล้วก็อย่าลืมดูฉลากของอาหารและก็เครื่องดื่มแต่ละชนิดด้วยนะครับว่ามีปริมาณน้ำตาลเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมครับกินน้ำตาลไม่ควรเกิน24 กรัมต่อ1วันครับ ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามที่ช่อง BT กันด้วยนะครับใครอยากให้ผมตรวจอาหารอะไรเพิ่มเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับสำหรับ EP หน้าของหมอตรวจอาหารผมจะมาตรวจอะไรให้ดูรอติดตามกันครับ